สวัสดีจ้า พบกับหมูเอ็มรีวิวนะ วันนี้นะครับผมพี่หมูเอ็มนะครับมีสมาร์ทโฟน ราคาไม่เกิน สี่พัน บาทมาแนะนำด้วยรุ่นนี้เลยนะครับผมจากแบรนด์
Wow.
iTel นะครับผม iTel vision ทู เอส นะครับผมราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมมีทั้งหมด สอง สีให้ลูกค้าเลือกนะครับผมจะเป็นสีฟ้ากับสีม่วงนะครับเรามาดูในส่วนของสเปคตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับผมให้ในส่วนของแรมสอง รอม สามสิบสอง ความจำให้ สามสิบสอง เลยเยอะมากพร้อมแบตเตอรี่ที่เขาให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์กันด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผมให้กล้องหลังมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของอ่า ซี พี ยู นะครับเป็น Octa Core นะครับผมตัวนี้วิ่งเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับสามารถเข้ามาซื้อสินค้าได้นะครับกับทางร้านอะตอมคอมพิวเตอร์ของเรานะครับมีสองสีให้ลูกค้าเลือกนะครับผมเป็นสีฟ้าและก็สีม่วงรุ่นนี้นะครับผมแถมเคสอะคริลิกให้ด้วยนะครับไม่ต้องซื้อเคสใหม่นะครับพร้อมในส่วนของหูฟังและก็อะแดปเตอร์นะครับสนใจนะครับผมเข้ามาสอบถามกันได้นะครับกับทางร้านอะตอมคอมพิวเตอร์แอนด์เซอร์วิสทุกสาขาเลยนะครับของเรามีทั้งหมดหกสาขานะครับให้ลูกค้าเลือกใช้งานเลยนะครับ เอาละครับผมสำหรับวันนี้นะครับพี่หมูเอ็มนะครับผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับรุ่นหน้าจะเป็นรุ่นไหนติดตามทางเพจไว้ได้เลยนะครับวันนี้ขอกราบขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย